โอเคครับขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยครับวันนี้ผมพลทหารคิวนะครับผม วันนี้อยู่ใน Roblox ใน map ที่มีชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับผม ซึ่งแนวเกมจะเป็นการเล่นแบบ เราต้องเดี๋ยวเราไปอธิบายในเกมเลยดีกว่า โอเคตอนนี้รอประมาณ13วินะครับผมเดี๋ยวตัดไปตอนเข้าเกมเลยนะครับผม โอเคนี่เราเข้าเกมแล้วผมภารกิจแรกคือเราต้องขายทองก่อนนะครับผม เหรียญ ทองคำแท่ง มูลค่า50เราก็อย่าลืมเก็บนี้ด้วย ไอใบประกาศ ไปประกาศประจำวัน ด้วยเพราะมันเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีเลย มันก็ไม่ดีมากเลยแต่ว่ามันก็ช่วยให้รางรถไฟเราไปได้ไกล พอนิดนึง แล้วก็ลองซื้ออาวุธด้วย เดี๋ยวซื้อลูกโม่ .38หรือเปล่าไม่รู้ นี่เราขอสลับ ไว้นี่แล้วกระเป๋าไว้นี่ เพื่อง่ายต่อการหยิบโอเคกระสุนเราทั้งหมดมีอยู่30นัดนะครับผม โอเคเริ่มลุยกันเลย เริ่มทำการใส่เชื้อเพลิงลงไป ใส่สิ ตอนนี้ข้างหน้าเรามีบ้านอยู่2หลังนะครับผม คือหลัง นี้ นะครับผม ข้างในมีซอมบี้ด้วยซึ่งซอมบี้สามารถเอาไปขายหรือเอาไปเผาก็ได้นะครับผม ซึ่งส่วนใหญ่ผมจะเอาไปเผานะครับผมเพราะว่ามันขายได้แค่5 บาทเอง โอเคแตกหนึ่ง แตกสอง แตกสาม แตกสี่ ร่วงหมด ยังไม่หมดครับผม แตกห้าเยี่ยม มีซอมบี้เยอะยิ่งดีได้มีเชื้อเพลิง ขยะนี่สามารถขายได้อันนี้ก็เอามีเชื้อเพลิงได้นะครับผมอุ้ย ไป ขยะมันสามารถขายได้นะครับผมแต่ว่าไม่สามารถเผาได้ แล้วก็อานม้าไม่สามารถขายได้นะครับผมแต่สามารถใช้ได้ เชื้อเพลิง เอามา ขยะมันขายได้แค่5 บาทนะครับผม เก็บไว้ก่อน ที่เหลือก็ นี่เลยเผา เยี่ยมเลย ไป let's go ก็บ้านข้างหน้า และในเกมนี้มันก็มีโจรด้วยนะครับผม เฮ้ย ผมขอแนะนำว่าให้ใช้กระสุนอย่างประหยัดนะครับผม ซอมบี้ตัวไหนที่ใช้อาวุธตีได้ก็ตีเลย โอเค หมดไหม หมดนะครับผม ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็เก็บด้วย อันนี้ ขยะสามารถขายได้ แต่ขายได้แค่5 บาทนั่นแหละ แต่บางอันก็ขายได้เยอะอยู่ ออกมาแยกด้วย เออไว้กันซอมบี้ ไว้กันไม่ได้หรอก ไปเลยเชื้อเพลิงมีโคตรเยอะ เฮ้ย ฮะ เกมบั๊กผมมาโตอะไรตรงนี้วะ เฮ้ยมีโจรด้วย เดี๋ยวนี้ไม่ได้มาเปล่า มาหนึ่งตัวครับผม เราก็ลุยครับมาแค่ตัวเดียวเองอะ เรียบร้อยตกหนึ่ง โจรสามารถเอาไปขายได้นะครับผม ได้ตังค์มาตั้ง15 บาทเนี่ย ผมจะลุยนะครับผม ร้อย เรียบร้อย แตกสองครับผมโอ้ยไม่ขี่ม้า ผมว่าม้าในเกมนี้มันอ่องๆไปหน่อย โอเคเราจะเก็บไอ้พวกนี้ไว้นะผม มันสามารถขายได้ ได้ตังค์ตั้ง15 บาทเนี่ย ตอนนี้กระสุนเราเหลืออยู่โอ้พระเจ้า มืดแล้วมืดแล้วมืดแล้ว มืดแล้วมันมีตัวอันตรายอยู่หนึ่งตัวนะครับผมนั่นคือมนุษย์หมาป่า รีบไปเร็วเข้า ขอละอย่าเพิ่งมีบ้านอยู่ข้างหน้าโอ้ไม่ทันแล้วครับผม เราต้องฟาร์มของก็ดี เฮ้ย เอานี้กัน รอก่อนจะเช้าครับผม ถ้ากันมาเราจะชิ่งเลย ตอนนี้กี่โมง โอ้ยตอนนี้เที่ยงคืนครับผม เฮ้ยตีหนึ่งทีเดียววะ ไปสิครับอยู่กับไหมล่ะครับผม ข้างหน้ามีหมู่บ้านอีกอะ ตีหนึ่ง ตีสองเลยเข้า โอ้ฝั่งนู้นก็มีโจรฝั่งนี้ก็มีหมาป่า เท่ ตีสองแล้ว ตีสองแล้วตีสองแล้ว ตีสามนาทีดิ ฮู้ ตีสามแล้ว ตีสี่ ตอนนี้มันเช้านะครับผมเราต้องฟาร์มของ เราต้องฟาร์มแล้ว ตรงนี้คืออะไรอะ ที่ขายของครับผมเยี่ยมเลย เร็วเข้าสิ เร็วขึ้น เร็วขึ้น เฮ้ย6 โมงแล้วเข้า อะไรอะ เยี่ยม โอ้ย แม่งเกือบ โอ้ย เกือบไป นี่มีฐานด้วยซื้อฐานด้วย ขายครับผม ขาย ขาย แต่ฐานมันราคา20นี่หว่า โจทย์แม่งขายไม่ได้ตอนเนี้ย มันต้องเอาไปแลกกับ ในอำเภอ เจ้า โอ้แม่งพลาดไปหลายหลังมากเลยอะ โคตรน่าเสียดาย นั่นโจรหรือเปล่าวะไม่ใช่ ต้องคอยสังเกตดูดีๆครับผม เฮ้ย โอ้โหมี ซอมบี้มาต้อนรับเลยเว้ย โอ้ยตัวนี้โหดไอตัวนี้โหด ไอปีนี้กระสุนจะหมดแล้ว หากไม่มีแคมป์อยู่ข้างหน้าเนี่ย สวยเขาบอกเลย โอเค โอเค ไม่ใช่เก็บเก็บเก็บ เก็บเก็บ เก็บ เก็บออกเป็นเต็มอีกไอเวนเอ้ย ปึ๊บซอมบี้เผา ตอนนี้ ติดไว้ เผา ตอนนี้ขยะขายได้ เก็บไปก่อน เก็บไปเดี๋ยวมันหล่น กระสุนเหลือ5 นัดแล้ว เราไม่ไหวแน่ เราไม่ไหวแน่ ไป ขอละขอเจอเมืองไวๆ ข้างหน้าใช่หรือเปล่าไม่รู้มองไม่เห็น ที่ขายของนี่ว่าแล้วก็มีโอ้วัดเจ้า เมือง ไอ้เชี่ยนี่มันโอ้โหเมืองซอมบี้นี่ว่ะ ตอนนี้มีของด้วยไม่เอาโง่แล้วครับผม โอ้โหเป็นซอมบี้โคตรเยอะจัด ไม่อยากเอางั้นน่ะของใหม่ไม่เคยเห็น เปลี่ยนเลยโอ้แล้วเชื้อเพลิงไม่ใกล้หมดด้วย ไม่อยากเผานี่ดี เฮ้ยเจอเมือง ใช่จริงด้วย เอ้ย ไอ้เชี่ยมันวิ่งมาต้อนรับด้วย มาดิ ดีนะมาทัน โอ้ย เจ้า เดี๋ยวตายหมด เยี่ยมไปเลย เจอของมีค่าด้วย มีน้ำมันงูด้วย โอ้เหล็กก้อน เยี่ยม เอ้าเต็มอีกเวยเลย เจ้าของขายได้อันนั้นเลย ปึ๊บศพซอมบี้ เผา ทองไม่ใช่ทองเหล็กก้อน น้ำมันงู อันนี้ก่อน เอาอันนี้ก่อน ฉีเผาไฟ โอ้พระเจ้า โอ้พระเจ้า ของดีฮะนี่หว่า เฮ้ยเชตเต้ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นลูกพี่ ใจเย็น ใจเย็นใจเย็น เราอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับผมเพื่อฟาร์มของก่อน อยากรู้ใช่ไหมครับผมฟาร์มของฟาร์มยังไง นี่คุณเห็นป้อมปืนไหม เวลามีศัตรูมาก็จะยิงให้ เราก็ไปเก็บพวกศพพวกนั้นแหละ โอเคเวลา นำ ของไปค่าย โอ้โหนี่ไงนี่ขายได้ยิ่ง20 บาทเลยนะ เอ้ยไม่ใช่เอาไปเน่า ไอ้เวนเอ้ยลืมไปว่านี่อยู่เดี๋ยวเราขอขายนี่ก่อน ไอ้เวน นายอำเภอไหนวะ นู่น นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกระสุนป้อมปืนอยู่กี่นัดวะ80 นัดชิวๆ ไอ้ เอออุ้ยแน่ ไปเลย เสียดายโจรว่ะโจรแม่งขายไปตัวนึงเอ้ยเผาไปตัวนึง เฮ้ยเฮ้ย เออดีมากเลยโอ้โหอยากโดนขายก็ไม่บอกรับไป คุณได้จิตนั้นเดี๋ยวนี้ นี่ โอ้โหโอ้โหโอ้โหแม่ง เสียดายว่ะ เสียดายตัวนึงโอ้โห เดี๋ยววะ ข้างนอกอ่ะ เราซื้อกระสุนกัน กระสุน เราซื้อปืนลูกซองด้วย กระสุนอีกสอง ปึ๊บ ปึ๊บนี่ ของแม่ ของแม่ปะน้องเอาละ ซื้ออันนี้ด้วย2 อัน 3 อันดีกว่าไม่พอ นี่กระสุนไปมียังเยอะ ก็จะขายของพวกนี้ต่อ เอ้า จะเชื่อมต่อไหมโอเคไม่เชื่อม เอ้า เอาเดี๋ยวนึงสิ ไม่ได้ไปไหนเนี่ย น้ำมันทิ้งเหลน เก็บไปก่อนน้ำมันงูทำอะไรได้วะ เราค่อยใช้ทีหลัง นี่ที่เหลือขายเลยนี่ ขายได้เท่าไหร่ โอ้ยของแท้ นี่ โอ้ย แล้วนี่เราจะซื้อของ นี่มีแผ่นนี้ด้วยดีเลย ซื้อมาเท่าไหร่ดีวะ มาไม่หมดนี่แหละ เดี๋ยวตังค์สัก50 บาทได้ไหม ลองดูของอื่นด้วยว่ามันมีหรือเปล่า แต่ดูตรงทรงดูจากทรงแล้วไม่ได้เอ้ยไม่มีอยู่ตรงนี้ไง ไม่ขายอะไรวะ ยา ผ้าพันแผลกับน้ำมันงู อันนี้ก็ซื้อเปิดโอเค เดี๋ยวยาเราจะซื้อสัก อันหน่อย โอเค มาเลย นี่ ตอนนี้โอเคเราจะไปล่อนะครับผม ยืนล่อไอ้พวกนั้นให้มันมา จัดการเรา ไง เอาปืนเหลือ70นัดตอนนี้อีก80ชิวๆอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยโว้วโว้วโว้ว โอเคเดี๋ยวพวกคุณจะเบื่อกันก่อนนะผมจะ ทำ กอไอตัดไปตอนที่ผมทำการสร้างรถไฟเสร็จแล้วนะครับผม ผมก็จะไปซื้อผ้าพันแผลอีก ด้วยนะครับผม โอเค จัดมาเลย แบบตึงๆ โอเค เริ่มทำการ เผา ไปเลย เผาไปเลย เผาไปเลย เผาไปเลยตอนนี้เอาได้แค่4ตัวนี่หว่า ช่างเถอะ โอเคลุยกันเลย Let's go ตอนนี้10 โมงเจเต้ แปลกมากเลยครับคุณผู้ชม มันไม่มีอะไรเลยอะ แคมป์โจรก็ไม่มี ไม่มีอะไรเลย บ้านคนก็ไม่มี เริ่มมีแล้ว โอ้โห แต่อะไรวะนะ นี่มันโจรนี่หว่า จัดมาดิ ขอแบบเบิ่มๆอ่ะ โอ้ยชิตเต้ เดี๋ยว โอ้ย เหยียบไปเลย แรมที่ทำอะไรได้วะ อ๋อ เพิ่มเลือด หมดไหม ยัง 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 โอ้เลือดผมจะหมดว่ะ เลข 6 โอ้ ไอโจรมันเยอะเลยเนี่ย ไว้ขาย เยี่ยมเลย โอ้ย โคตรสุดอะดีนะมีเกาะ ดีที่รถเรามีเกาะ ข้างหน้ามีบ้าน โอเคทำการวาง ตกไปตรงนี้ ผมไม่รู้มันจะไหลตกรถหรือเปล่านะ เอา ซอมบี้จุดตัวเดียวอีกหน่อยเดียวเนี่ย เอา อยากมาเนียนครับผม ล้อ เผาเลยอ่ะ ไม่ต้องไปขายได้แค่5 บาทเองไม่คุ้ม เปลืองพื้นที่ เฮ้ยแล้วมีศพม้าด้วยเราศพม้าไปเผา เฮ้ย เฮ้ย ฟ้าเปลี่ยนซี่ฟ้าเปลี่ยนซี่ ไปเด้อพ่อแม่พี่น้อง ศพไม่ร่วงใช่ไหมพอละอย่าเลยอย่าร่วง ข้างหน้ามีอันนี้หมู่บ้านแมวแมวแมวเฮ้ยซอมบี้ตามมา โอ้โห เตรียมลูกซองไว้รอเลย เชื้อเพลิงก็จะหมดเลยสิ หมดได้ดีมากเลย เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยเลยกู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยลูกซองลูกซอง เชี่ย เฮ้ย แม่งปีนขึ้นมาได้ โอเคนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณทุกผู้ชมทุกท่านเลยครับผมที่เข้ามารับชมนะครับผมถึงแม้จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับผมแต่ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่เข้ามารับชมในวันนี้โอเคสำหรับนี้ผมพลทหารคิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับขอบคุณมากครับ